อ๋อ happy ดีค่ะ เรื่องความรัก
อืม
ค่ะกำลังจะเข้าปีที่3ไม่เคยคบใครนานเกินปีครึ่งสิวะ
เออ
คนนี้นานสุดเลยในชีวิต
เออจริงๆคุยกันไหมว่า
จริงๆซิว่าตอนวันแรก ๆ ที่เปิดตัวเนี่ย ความกดดันพอๆแบบหมายถึงว่ามันไม่มีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะว่าเราเปิดตัวเพราะเรารู้สึก เรารักกันเราไม่ได้แคร์เลยว่ามันคืออะไรหรืออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเราอยากให้เขาแต่งตัวแซ่บๆเราชอบอะเรารู้สึกว่ามันแบบ คนเราถ้าอยากแต่งตัวแบบไหนต้องได้แต่งอะไรเงี้ยแซ่บทั้งคู่อย่างนี้ดีกว่าแซ่บทั้งคู่
จริงๆระวัง step
<laughs> step จริงๆยังไม่ค่อยได้ ยังไม่ค่อยได้วางให้มันชัดเจน แต่ว่าถามว่าเราได้คุยกันเรื่องแบบเป็นไปยากอยู่เพราะว่าสมรสก็ยังไม่เท่าเทียมสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบโอเคก็ยังเป็นเรื่องที่ไกลตัวแต่ถามว่าเราคุยกันไหมเราก็คุยกัน ความจริงไม่หวานน้อยลงค่ะอันนี้ confirm ใช้เวลานานเหมือนกันนะกว่าที่แม่จะเข้าใจเราทุกเรื่อง แต่ว่าเราก็ใช้เวลาในการอธิบายให้เขาฟังเหมือนกัน รวมถึงแบบต่างคนต่างช่วยๆกัน ทุกวันนี้เขาก็ happy กับทุกๆอย่างที่เราเลือกทำแล้วก็คอยสนับสนุนเราอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ อ๋อ happy ดีค่ะ เรื่องความรัก
อืม
ค่ะกำลังจะเข้าปีที่3ค่ะ
เออหลงมันมายืดยาวเหมือนกันเนาะแบบว่าไปเรื่อยๆเออ
งงเหมือนกันค่ะ <laughs> คือไม่เคยคบใครนานเกินปีครึ่งสิวะ
เออ
คนนี้นานสุดเลยในชีวิต
เออจริงๆคุยกันไหมว่าเฮ้ยเธอ3 ปีแล้วนะอะไรเงี้ย
คุยก็พูดตลอดพูดกับเขาตรงๆเลยบอกว่านานเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยเพราะว่าทั้งคู่ก็คืออยู่ในจุดแบบอุ้ยนานเหมือนกันอะไรเงี้ย
เออ อืมเพราะอะไรคิดว่ามันถึงได้มาได้ไกลประมาณนี้
คิดว่าทั้งคู่ รู้ว่าอยากมีกันละกัน
อืม
แบบถึงแม้ว่าจะผ่านคือหนูชอบโดนถามว่าไม่ทะเลาะกันบ้างเลยเหรอหรืออะไรเงี้ยคือมันก็ทะเลาะกันหนักด้วยเวลาทะเลาะกันทีอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่แบบ
เออ
เรามีวิธีการที่จะกลับมาคุยกันได้เสมออะไรเงี้ย
อืม
ใครใครง้อใครก่อน
หนูง้อซะเยอะนะ <laughs> หนูง้อเยอะอยู่แต่ว่า มันเหมือน มันไม่ได้มีเรื่องราวที่คือเวลาคำว่าทะเลาะที่ซิลพูดไปอ่ะมันไม่ใช่แบบด่ากันแล้วก็ทะเลาะกันโวยวายเสียงดังอะไรอย่างงี้นะมันจะเป็นเวลาคู่เราทะเลาะกันมันจะมีความแบบมาคุงอนๆกันแล้วก็ไม่คุยกันหรือนู่นนี่นั่นแล้วก็ พออารมณ์ดีขึ้นก็จะเข้าไปแบบคุยได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากเขาจะขี้งอนกว่า
จริงๆขี้งอนทั้งคู่ซิลก็ขี้งอนเหมือนกันคนละเรื่องคนละเรื่อง จริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะรู้สึกว่าต่างกันมากใช่ไหมตอนนี้อยู่ด้วยกันเริ่มรู้สึกแล้วว่าจริงๆมันเหมือนกันมากแต่ว่าคนเหมือนกันคนละเรื่องอะไรประมาณนี้ค่ะ
เป็นเพราะเวลาเพราะงานไลฟ์สไตล์หรืออะไรที่แบบทำให้เรา
ยังไงนะคะทำให้เป็นยังไงนะ
แบบแต่ละเรื่องไหนที่ทำให้เราแบบมีปัญหากันบ่อยสุด
อ๋อ เรื่อง ส่วนมากเป็นเรื่องจุกจิกเรื่องเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเราคบกันมาถึงตรงนี้แล้วมันก็จะมีแค่เรื่องแบบเอ้ย ทำไมไม่ล้างจานหรือว่าอะไรเงี้ย <laughs> มันเริ่มเป็นเรื่องเล็กน้อยแล้วที่แบบ
เออ
จะล้างจานให้ไหมนะหรืออะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่แบบทำไมไม่มาหาเลยไม่ขับรถเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
นิดๆหน่อยๆ
เออก็เลยแบบ
3 ปีแล้วซิลวี่มันมีอะไรต้องปรับไหมคะเป็นเรื่อง ที่เราต้องปรับ
หลักๆของซิลเรื่องที่ต้องปรับน่าจะเป็นการโตเป็นผู้ใหญ่แหละซิลว่าเพราะว่าตอนซิลคบกับพี่มิ้นตอนแรกๆซิลยัง25อยู่เลย <laughs> ตอนนั้นยังแบบ ยังเปรี้ยวชอบเที่ยวชอบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้แล้วเราก็เลย เหมือน ทุกวันนี้กำลังจะ28แล้วค่ะแล้วก็รู้สึกว่า อยากเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างงี้เราก็เลยแบบ เปลี่ยน จากโฟกัสเมื่อก่อนจะเป็นแบบเอ้ยไปเว้ยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราจะรักเพื่อนมากตอนนี้ก็เป็นกลับมาโฟกัสครอบครัวโฟกัสแบบคนใกล้ตัวแล้วก็โฟกัสแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ติดแฟนได้ไหมเรียกว่า
ก็ติดนะก็ติดกันทั้งคู่แหละแบบถ้าสมมุติแบบยุ่งยุ่งจะไม่ได้เจอกันก็จะหาเวลามาเจอกันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนพี่มิ้นเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาอาจจะแบบไม่ค่อยให้อยากให้เราแต่งตัวเซ็กซี่มากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยจริงไหมครับ
เคยเหรอ
ไม่รู้มีคลิปออกมา
ใช่เหรอ
จริงๆเขามีหึงเรื่องพวกนี้ไหม
เขามีหึง ห่วงเราเรื่องนี้ไหม
ไม่เคย
ส่งเสริม
ไม่
เออเรียกว่าส่งเสริมได้ไหม
หรือยินดี
เขาไม่เคยพูดอะไรเรื่องการแต่งตัวซิลเลยอะแบบว่า งงเลยว่ามีด้วยเหรอที่เขาพูด
อ่ะ เขาคิดเรื่องพวกนี้ไหม
เขาห้ามแล้วบ้างไหม
ไม่มีห้ามมีแต่แบบเบฟเอาเลยเอาเลย <laughs> เราเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้เขาแต่งตัวแซ่บๆเราชอบอะเรารู้สึกว่ามันแบบ คนเราถ้าอยากแต่งตัวแบบไหนต้องได้แต่งอะไรเงี้ย
ก็ถือว่าแซ่บสู้กันไปเลย
แซ่บแซ่บทั้งคู่อย่างนี้ดีกว่าแซ่บทั้งคู่
จริงๆเราวาง step ชีวิตกันยังไงบ้าง
<laughs> step จริงๆยังไม่ค่อยได้ ยังไม่ค่อยได้วางให้มันชัดเจนแต่ว่าถามว่าเราได้คุยกันเรื่องแบบถ้าเรามีบ้านอยู่ด้วยกันน่าจะดีเนาะถ้าอะไรแบบเนี้ยถ้าเราแบบ ถ้าวันหนึ่ง เราสามารถแบบ ซื้อบ้านด้วยกันอันนี้มันต้องลงลึกไปถึงเรื่องแบบอ่ะผ่อนก็ต้องมาผ่อนร่วมกันแล้วอะไรเงี้ย คือมันก็เลยแบบก็ยังเป็นไปยากอยู่เพราะว่าสมรสก็ยังไม่เท่าเทียมสักทีอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคก็ยังเป็นเรื่องที่ไกลตัวแต่ถามว่าเราคุยกันไหมเราก็คุยกัน
แสดงว่าถ้าสมมติว่ามีการผลักดันเรื่องพรบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออซิล
ก็ <laughs> พร้อมไหมเลยเหรอคะ <laughs> เดี๋ยวก่อนหนู
อยากให้มันเกิดขึ้น
หนูอยากให้พรบสมรสเท่าเทียมเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะหนูอย่างเดียวหนูอยากให้มันเกิดขึ้นทั่วไปกับทุกๆคนเพราะว่าทุกๆคนควรมีสิทธิ์ที่ จะอยากแต่งงานกับใครก็ควรจะแต่งงานกับคนนั้นได้อะไรอย่างเงี้ย
พอปัจจุบันมันมีการแบบเปิดกว้างมากขึ้นทำให้คู่เราแบบกล้าเปิดมากขึ้นไหมคะในโลกโซเชียลนะ
จริงๆซิว่าตอนวันแรกๆที่เปิดตัวเนี่ย ความกดดันพอๆแบบหมายถึงว่ามันไม่มีตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่าเราเปิดตัวเพราะเรารู้สึก เรารักกันเราไม่ได้แคร์เลยว่ามันคืออะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอทุกวันนี้ เรารู้สึกเหมือนมีแรงสนับสนุนจากพี่ๆสื่อหรือคนอยากจ้างงานอะเยอะขึ้นมากกว่าเรารู้สึกตรงนี้ว่าแบบเขาเปิดกว้างขึ้นจริงๆเนาะเขาอยากแบบรณรงค์เรื่องนี้แล้วก็อยากให้เราเป็นแบบ the face of แบบว่าคู่รักที่แบบ มันเป็นไปได้นะอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะก็รอ
หลายๆคนชม moment น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเสิร์ฟ moment ไป บ่อยๆไหมคะเสิร์ฟบ่อยๆมากขึ้น
หนูว่า moment ช่วงนี้ น้อยลงนะถ้าถามหนูเพราะว่าแบบ moment ที่เอาออกสื่ออะไรเงี้ยเพราะว่าเราต่างคนต่างทำงานพี่มิ้นก็ถ่ายละครอยู่ตอนนี้ละคร on air พร้อมกัน3เรื่องอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบต่างคนต่างยุ่งหนูก็เพิ่งปล่อยเพลงหนูปล่อยเพลงนะคะพี่ๆฝากโปรโมทนะฮะโปรโมทให้หนูหน่อย <laughs> เธอใช่ไหมนะคะ Is it you ค่ะ
แต่ความจริงชีวิตจริงไม่ได้หวานน้อยลงใช่ไหมคะ
ความจริงไม่ หวานน้อยลงค่ะอันนี้ confirm
เดี๋ยว3 ปีต้องมี anniversary อะไรไหมคะ
อ๋อมีแน่นอนค่ะมีทุกปี
เดี๋ยวซีนจะใหญ่ไหมคะ
ขอดูก่อนค่ะว่าชีวิตเป็นยังไงช่วงนั้น <laughs> เพราะว่าหนึ่งใน goal หลักของหนูที่หนูแบบว่ารู้สึกว่าอยากเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นก็คือเรื่องเก็บเงินด้วย
อ่า
เก็บเงินแล้วก็อยากที่จะแบบ อยากรวยกว่านี้อยาก มีกำลังมากพอที่จะดูแลแม่ดูแล แฟนได้ดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ยังไงก็มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
แสดงว่าจริงๆก็อยากสร้างครอบครัว
อยากสร้างครอบครัวใช่ค่ะครอบครัวที่มีอยู่ตอนนี้จริงๆเขาก็เป็นครอบครัวแล้วนะแบบแม่ซิลพี่มิ้นโอ้ยมีน้อยเนาะ <laughs> สาวก็ไม่แต่ประมาณนี้ค่ะ
ล่าสุดเห็นพาคุณแม่เต้น TikTok ด้วย
ใช่ค่ะคุณแม่สนับสนุนทุกอย่างเขาเป็นสายแบบ จริงๆจริงๆแม่ ใช้เวลานานเหมือนกันนะกว่าที่แม่จะเข้าใจเราทุกเรื่องแต่ว่า เราก็ใช้เวลาในการอธิบายให้เขาฟังเหมือนกันรวมถึงแบบต่างคนต่างช่วยๆกันทุกวันนี้เขาก็ happy กับทุกๆอย่างที่เราเลือกทำแล้วก็คอยสนับสนุนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรื่องที่แบบซิลวี่แต่งตัวเซ็กซี่คุณแม่มีการแบบห้ามหรืออะไร
อ๋อทุกชุดผ่านแม่หมดค่ะทุกชุดคือแบบ fitting กับแม่แม่เลิศปะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จริง
อ่านแม่จะ
แม่มีเบรกไหมแม่มีเบรก
อ่านได้ยิน
อ๋อแม่ไม่มีเบรกค่ะแม่มีแต่แบบ
เปิดอีก
เลิศอะไรอย่างเงี้ยแม่เป็นสายนี้แบบไหนซิลวี่ลองดูสิ
เออ
แม่ว่ามันเลิศนะอะไรอย่างเงี้ย
ยกขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เชียร์
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นแต่คือแม่ก็จะคอยดูกาลเทศะงานถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในห้าง
เออ
แบบถ้าสมมุติไปเบอร์แบบ เห็นแก้มก้นอะไรอย่างงี้เขาก็จะแบบว่าแม่ว่ามันอาจจะแบบนิดนึงเราลองหาอะไรคุมไหมอะไรเงี้ยเขาจะคอยดูคอยเชฟกาลเทศะให้เราอะไรอย่างงี้ดีกว่า
แล้วถ้าอย่างพี่มิ้นนะคะสมมติถ้าเห็นแก้มก้นค่ะพี่มิ้นก็จะแบบ
ปกติพี่มิ้นจะไม่พูดก่อนเราต้องเป็นคนถาม <laughs> ว่าแบบว่าเบฟว่าอันนี้มันแบบมันโป๊ปะอะไรอย่างงี้แล้วบางอันเขาก็จะบอกนะว่าแบบมันก็แอบโป๊อยู่นะอะไรอย่างงี้แต่ไม่ได้แบบ มาห้าม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ